สวัสดีครับพบกับสุการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลูอิส กิลเยเม่นะฮะดาวรุ่งพุ่งแรงจากพามาลัตอาจตามรอยเท้าเฮนริกย้ายไปเล่นในยุโรปแถมลิเวอร์พูลก็เล็งคว้าตัวอยู่นะจ๊ะเมื่อค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับเอนริกดาวรุ่งพุ่งแรงของพาเมรัสได้ลงเล่นนัดสุดท้ายกับสโมสรก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ช่วงนี้พาเมรัสกลายเป็นแหล่งผลิตนักเตะดาวรุ่งพรสวรรค์ของบราซิลเลยก็ว่าได้นะฮะ และดูเหมือนว่าเพื่อนร่วมทีมของเอนริกสองคนก็เตรียมตัวที่จะย้ายไปเล่นในยุโรปในเร็วๆนี้เหมือนกันคนแรกก็คือเอสเตวาวิลเลียนส์หรือเจ้าของฉายาเมสซินโยที่ตกลงย้ายไปร่วมทีมเชลซีด้วยค่าตัวเริ่มต้น ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์ส่วนอีกคนก็คือลูอิส กิลเยเม่กองกลางตัวรุกที่ตอนนี้มีถึงเก้าสโมสร ยักษ์ใหญ่ในยุโรปที่กำลังจับตามองดูอยู่หนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูลของเรา ทีมดังจากพรีเมียร์ลีกถึงหกทีมนะฮะรวมถึงลิเวอร์พูลด้วย ได้ส่งแมวมองแอบไปซุ่มดูฟอร์มเจ้าหนูในวัย สิบแปด ปีคนนี้มาโดยตลอดทั้งปีแถมยังมีอินเตอร์มิลานเบนฟิก้าและปอร์โตที่สนใจอยู่เหมือนกัน เอเย่นของกิลเยเม่ก็บินไปอังกฤษแล้วนะฮะเพื่อพูดคุยเรื่องสัญญาให้เรียบร้อย เพราะตอนนี้กิลเยเม่กลายเป็นตัวหลักของทีมไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าบินไปคุยกับทีมไหนกิลเยเม่ได้ลงเล่นในศึกโกปาลิเบอร์ตาโดเรสอย่างสม่ำเสมอทำเป็นหนึ่งประตูจากห้านัดและลงเล่นกับสโมสรไปแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด เกมในปีนี้ตอนนี้ลิเวอร์พูลดูเหมือนจะเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวกิลเยเม่ไปร่วมทีมด้วยลีลาการกระชากลากเลื้อยที่การเล่นนั้นคล้ายคลึงกับริวัลโดตำนานนักเตะเท้าซ้ายของพาเมรัสและทีมชาติบราซิลชุดแชมป์โลกในปี สองพันสอง นะฮะ กิลเยเม่เองเพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับพาเมรัสเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาหลังจากที่ได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในเดือนเมษายนปีที่แล้วสัญญานี้จะผูกมัดเขากับพาเมรัสจนถึงปี สองพันยี่สิบหก แต่เขาก็มีค่าสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านยูโรหรือ สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์แต่ก็มีข่าวว่าทีมไหนยื่นซื้อข้อเสนอเข้ามาประมาณ สามสิบห้า ล้านยูโรหรือ สามสิบ ล้านปอนด์บวกกับโบนัสอีกนิดหน่อยก็อาจจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่ากิลเยเม่นะฮะจะไม่ได้พัฒนาตัวเองเร็วปูดปาดเหมือนกับเอนริกแต่เขาก็ถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดจากอะคาเดมี่ของพาเมลัสนะครับซึ่งเคยเป็นผลผลิตนักเตะดังๆอย่างเช่นกาเบรียลเมซุสของอาร์เซนอลและดานิโลของนอตติงแฮมฟอเรสต์มันแล้วนะจ๊ะ หูยอยากได้อยู่บ่ล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง เราไปต่อกันที่ลิเวอร์พูลเล็งคว้ามิดฟิลด์จอมพลังเทียบชั้นอลอนโซ ลิเวอร์พูลกำลังมองหานักเตะใหม่ทั่วโลกนะครับและดูเหมือนว่าพวกเขาอาจจะกลับไปที่ตลาดในเยอรมันอีกครั้งลิเวอร์พูลอยากจะหนุนหลังอาร์เนอ สล็อตในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้และมีชื่อนักเตะหลายคนที่มีข่าวเชื่อมโยงซานติโก จิมิเนสก็มีข่าวว่าอาจจะย้ายมาแอนฟิลด์ก่อนหน้านี้แถมยังมีฟาลาดิโก เคียซ่าและไบรอัน เอมบิโมอีกด้วยเห็นได้ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลของพวกเราอยากได้กองกลางตัวรุกหรือปีกคนใหม่เข้ามาเสริมทีมแต่ตอนนี้ก็มีชื่อใหม่โผล่มาจากในเยอรมันลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอคว้าตัวเอสัน เอวาราโอโกมาแล้วนะฮะทางด้านฟลอเรนซ์ พลาเทนเบิร์กนักข่าวจากสกายสปอร์ตเยอรมนีบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรอังกฤษที่ยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวเอสัน เอลดาราโอโกพลาเทนเบิร์กยืนยันว่ามีหลายสโมสรที่อยากจะได้ตัวเอสัน เอวาราโอโกลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในนั้นแถมยังมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลวิลล่าและนิวคาสเซิลอีกด้วยแคลตเทนเบิร์กบอกว่าสโมสรอังกฤษสามารถเซ็นสัญญากับทางด้านเอสัน เอวาราโอโกได้ในราคาแค่สิบล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นแต่เอสัน เอวาราโอโกอยากจะอยู่เยอรมนีต่อต้องรอดูกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลหรือทีมอื่นที่จะดึงตัวเอสัน เอวาราโอโกมาพรีเมียร์ลีกได้ไหมโดยเอสัน เอวาราโอโกดาวรุ่งพลังเหลือล้นมีของให้ปล่อยอีกเพียบโดยเอสัน เอวาราโอโกเพิ่งเริ่มต้นอาชีพค้าแข้งยังมีเวลาพัฒนาอีกเยอะนะฮะโดยตอนนี้เอสัน เอวาราโอโกเล่นอยู่ในลีกระดับสองของเยอรมันโดยการย้ายไปเล่นอังกฤษอาจจะยากอยู่แต่เอสัน เอวาราโอโกก็เป็นนักเตะที่เก่งมากๆนะครับโดยเว็บไซต์ของบุนเดสลีกาเยอรมันบอกว่าเอสัน เอวาราโอโกเล่นคล้ายๆกับชาบี อลอนโซถึงแม้จะยังจ่ายบอลไม่คมเท่ากับชาบี อลอนโซแต่ดาวรุ่งของชาลเก้ศูนย์สี่คนนี้ชอบลงมาต่ำแล้วค่อยๆสร้างเกมบุกขึ้นไปข้างหน้าโดยเอสัน เอวาราโอโกจะโหดสุดๆแต่เขาต้องใช้ความเร็วและพลังงานพุ่งเข้าใส่แนวรับเหมือนกับมิเคล เอเซียงของเชลซีตอนพีคๆแถมเขายังยิงประตูได้ดีอีกด้วยแฟนๆลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับคงอยากเห็นชาบี อลอนโซคนใหม่ภายในทีมแน่นอนแต่การซื้อตัวนั้นก็ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะครับเพราะนักเตะอยากจะมีโอกาสได้ลงเล่นกับทีมชาลเก้ศูนย์สี่โดยลิเวอร์พูลได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มมาแล้วนะจ๊ะ แอนโทนี กอร์ดอนอวยบรรยากาศแอนฟิลด์สุดปังท่ามกลางข่าวลือว่าลิเวอร์พูลเล็งคว้าตัวค่าตัวถึง สี่พัน ล้าน มีข่าวลือหนาหูว่าลิเวอร์พูลกำลังเล็งคว้าตัวแอนโทนี กอร์ดอนอดีตแข้งของเอเวอร์ตันที่เพิ่งออกมาพูดชมเชยบรรยากาศในถิ่นแอนฟิลด์แบบรัวๆกอร์ดอนปีกในวัย ยี่สิบสาม ปีของนิวคาสเซิลฟอร์มแจ่มสุดๆในฤดูกาลนี้ยิงไป สิบเอ็ด ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำให้เขาติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่แถมมีลุ้นเป็นตัวจริงฝั่งซ้ายในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ด้วย ก่อนที่ทีมชาติจะถึงนะฮะกอร์ดอนและเพื่อนๆถูกถามถึงบรรยากาศสุดเจ๋งที่เคยสัมผัสอดีตแข้งของทอฟฟี่ก็ไม่ลังเลที่จะพูดถึงแอนฟิลด์โดยเขาบอกว่านอกจากเซนต์เจมส์พาร์คแล้วแอนฟิลด์คือที่สุดเพลง You Will Never Walk Alone ก่อนเกมมันโคตรขนลุก มีรายงานว่าลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวกอร์ดอนในช่วงซัมเมอร์นี้ถึงแม้เขาจะเพิ่งย้ายไปสู่นิวคาสเซิลเมื่อ สิบแปด เดือนก่อนเอ็ดดี้ฮาวกุนซือนิวคาสเซิลก็อยากรั้งตัวเขาเอาไว้แต่ก็อาจจะจำใจต้องขายเพื่อหาเงินซื้อนักเตะใหม่ คาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลจะต้องทุ่มเงินถึง สี่พัน ล้านบาทหากอยากจะได้ตัวกอร์ดอนที่เคยอยู่กับทีมเยาวชนของหงแดงมาก่อนก่อนที่จะย้ายไปสู่เอเวอร์ตันไม่ใช่แค่กอร์ดอนคนเดียวที่อวยแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับมีดิแคนไลท์ คีเลนส์ทัปเปียและคอนเนอร์กาลาเกอร์ก็เคยออกมาชื่นชมแอนฟิลด์ด้วยเหมือนกันกาลาเกอร์กองกลางเชลซีเสริมว่าแอนฟิลด์ต้องติดโผอยู่แล้วบรรยากาศมันพิเศษมากเพลงก่อนเกมนี่ขนลุกสุดๆเลย ส่วนลิเวอร์พูล ดอท คอม มองว่ากอร์ดอนพูดถูกแล้วครับที่ชมบรรยากาศแอนฟิลด์เพราะเขาเคยเจอมาแล้วทั้งตอนเล่นให้กับเอเวอร์ตันและนิวคาสเซิลเขาจะเป็นตัวเสริมเกมรุกชั้นดีให้กับลิเวอร์พูลเลยแต่ค่าตัวที่นิวคาสเซิลตั้งเอาไว้นั้นอาจทำให้ดีลนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ สามแข้งลิเวอร์พูลเนื้อหอมทีมจากซาอุรุมตอมดึงเสริมทัพ มีรายงานว่าสโมสรจากซาอุดิอาระเบียนะครับเตรียมที่จะรุกคืบเข้าหาลิเวอร์พูลอีกครั้งโดยเล็งดึงสองนักเตะคนสำคัญไปร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากเดลิเมลก่อนหน้านี้โมฮาเหม็ดซาลาห์ก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทีมในลีกเศรษฐีน้ำมันโดยพวกเขาพร้อมทุ่มเงินมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์เพื่อกระชากกองหน้าทีมชาติอียิปต์ไปล่าลาดตะข่ายแต่ถูกทางเดอะเรดปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อย อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเปิดทำการครั้งมีรายงานมาว่า ลิเวอร์พูลนะครับจะโดนทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียหันมาทาบทามนักเตะของลิเวอร์พูลถึงสามคนได้แก่ลุยส์ ดิอาซ โจโกเมสและอาริซุงเบเกอร์ดาวรายของปีกชาวโคลอมเบียนั้นกำลังตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมอยู่ด้วย โดยที่ถูกเชื่อมโยงกับบาร์ซ่าและปารีสแซงต์แชร์แมงส่วนกองหลังทีมชาติอังกฤษโจโกเมสกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดแรกสามสิบสามคนของเกเรธ เซาเกตอีกด้วย นอกจากนี้รายงานยังระบุเพิ่มเติมว่าเป็นอลิซงเบเกอร์ในทมันมือหนึ่งของลิเวอร์พูลและทีมชาติบราซิลก็ตกเป็นเป้าหมายของทีมจากซาอุดิอาระเบียอีกด้วยนะครับ นี่คือสถานการณ์ลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่หนึ่งมิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ